ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ข้อความสำหรับนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะของความสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะ จะใช้ไพ่ Oracle ในการเช็คพลังงานนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะ อย่าจริงจัง อย่าซีเรียสกันมากเกินไปค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทาง ฟังไว้เป็นคำแนะนำเท่านั้นก็พอนะคะ ไพ่หมายเลข 77 นะ ไพ่หมายเลข 26 ไพ่หมายเลข 85 ไพ่หมายเลข 58 ไพ่หมายเลข 14 นะคะ แล้วก็ไพ่หมายเลข 13 ใต้สำรับเป็นใบนี้นะคะ หมายเลข 3ถ้าเราดูจากพลังงานของความสัมพันธ์ที่ออกมาจากหน้าไพ่นะคะ สิ่งแรกเลย นั่นคือการที่คุณและเขามีความเป็นคู่เก่ากันมานะคะ ผูกกันมาล็อกกันมาจากอดีตชาติเลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นการผูกกันมาแบบนี้เนี่ย ย่อมมีกรรมอะค่ะติดมาด้วย ก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะค่ะ มีความอึดอัดใจนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาทำให้มีความรู้สึกว่า ไม่สามารถนะคะที่จะมีความสุขได้ในณเวลานี้นะ เราก็ดูเหมือนกับมีการหยุดนิ่งนะคะ มีการปล่อยนะ เพราะรู้สึกถึงสถานการณ์ที่ในณเวลานี้ มันมีแต่ความกังวล มันมีแต่ความระแวงนะคะ มันมีแต่ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน เหมือนกับว่าเปิดใจคุยกันแล้วนะคะ พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาแล้ว แต่ก็ดูเหมือนกับมันไม่สามารถที่จะ เข้าใจกันได้เลย ก็เลยได้มีการนิ่งกันไป มีการเงียบกันไป บีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ แต่ในณเวลานี้น่ะ น่าจะมีการกลับมาหากันแล้ว หรือ บางคนอาจจะยังไม่ได้กลับ แต่บีบอกได้เลยว่าเขาจะกลับมา เพราะมันมีไพ่ของการตกลงนะคะ มีไพ่ของการพูดคุย แล้วมันเป็นการพูดคุยแบบตรงไปตรงมาด้วยค่ะ ถ้าคุณและเขานะคะเป็นครอบครัวกัน แล้วมีทะเบียนสมรสอยู่ บีบอกได้เลยว่าจะมีการกลับมาแล้วพูดคุยกันถึงความถูกต้องและความชัดเจนในความสัมพันธ์ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้ทั้งคุณและเขาจะมีประเด็นหรือมีปัญหาความไม่เข้าใจ เกิดจากเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แต่บีก็ยังไม่เห็นความสัมพันธ์ซ้อนนะ มันไม่ได้มีประเด็นของความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ แต่ว่ามันมีประเด็นของการทำอะไรลับหลังกัน อาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานะคะ เขาอาจจะเข้ามาคบกับคุณนะคะ เพื่อให้คุณช่วย support เขาในด้านใดด้านหนึ่งประมาณนี้นะ หรือนะคะ เขาอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็อยากให้เขาได้ support นะคะ แล้วเขาเองก็อาจจะไม่ได้บอกเรื่องนั้นกับคุณ แต่พอมันมีความจริงบางอย่างมันถูกเปิดเผยออกมา คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณก็ไม่โอเคกับสถานการณ์นี้ คุณรู้สึกว่าคุณถูกหักหลัง แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นในเรื่องของชู้สาวนะคะ แต่คุณก็มองว่าคนที่เป็นคู่กันน่ะ เราไม่ควรที่จะมีความลับต่อกัน ก็เลยได้กลายเป็นสถานการณ์ของความอึดอัด แต่จากไพ่น่ะ บีไม่เห็นความสัมพันธ์ซ้อนจริงๆ บีเปิดไพ่เพิ่มให้ มันก็ไม่ได้มีนะคะ คุณก็ยังเป็นคู่ของเขาอยู่แบบเนี้ยค่ะ แต่จะมีแค่เรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องของผลประโยชน์อะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นตัวแปรในความสัมพันธ์อ่ะ มันไปในรูปแบบนั้นอ่ะมากกว่า ก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ไม่มั่นคงในณเวลานี้ แต่จะได้มีการกลับมาพูดคุยแล้วก็เคลียร์ใจกัน มาดูนะคะ ในส่วนของข้อความนะคะ มาดูซิว่าข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง แต่ถ้าหากว่าคุณบอกว่าคุณมีความสัมพันธ์ซ้อน นั่นก็ขึ้นอยู่กับกรณีของคุณนะ แต่จากไพ่อะ ไพ่ไม่ได้ออกมานะคะ เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณทำความเข้าใจเขาใหม่จะได้ไหม รอเวลานะคะที่เราจะได้ทานข้าวด้วยกันอีกครั้ง เขายังเก็บของขวัญที่คุณให้เขาไว้อยู่เลยนะ มันมีคุณค่ากับใจของเขามาก เขาเฝ้าขอพรให้เรามีโอกาสได้รักกันอีกครั้ง ขอโอกาสให้เขาอีกครั้งได้ไหม เขาพยายามทำตัวให้ยุ่ง เพราะหวังว่าจะลืมคุณได้นะคะ เขาอยากขอโอกาสแต่ไม่รู้ว่าคุณจะยังให้โอกาสเขาไหม เขาไม่อยากเห็นคุณต้องมาเสียน้ำตาเพราะเขาอีกนะคะ คิดถึงคุณตลอดเวลาที่เราห่างกัน คุณตรงสเปคเขาน่ะทุกอย่างเลยนะคะ รักคุณเสมอนะ แม้เราจะไม่ค่อยเข้าใจกัน เขากำลังพยายามปิดบังและเก็บซ่อนความกลัวของตัวเองอยู่ เขาขอโทษที่มองข้ามความหวังดีของคุณในวันนั้น คิดถึงมากๆเลยนะ รู้ไหม เขาหวังว่าใจของคุณจะยังมีเขานะคะ เขาอยากเป็นคนรักที่ดีกว่านี้ให้กับคุณนะ เขายังอ่านข้อความเก่าๆซ้ำไปซ้ำมาตลอดเวลาที่เราจบกันไป คุณจะยกโทษให้เขาได้หรือเปล่านะคะ ความรักครั้งนี้ทำให้เขาเข้าใจชีวิตมากขึ้น เขายังคงสนใจและห่วงใยคุณเสมอนะคะ ขอโทษกับทุกอย่างที่เขาทำให้คุณเสียใจ อีก2ใบนะ ขอโทษที่ทำให้คุณผิดหวังบ่อยๆ ใบสุดท้าย เขารักทุกอย่างที่เป็นคุณนะคะ คุณไม่ต้องกังวลค่ะ ใต้สำรับเป็นใบนี้นะ เขาอยากให้คุณได้เจอกับคนที่เหมาะสมกับคุณมากกว่าเขานะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย บีน่ะมั่นใจแล้วว่า เขาต้องการคุณมากค่ะ ต่อให้สถานการณ์ในตอนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรก็ตามนะ แต่ตัวของเขาเองน่ะมีความรู้สึกผิด มีความรู้สึกเสียใจนะคะ ที่เขาไม่ฟังคุณ ที่เขาไม่เชื่อคุณ เราพี่ก็มองว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจ มันเป็นเรื่องของเงินนะคะ แล้วเงินน่ะมันไม่ได้เป็นจำนวนน้อยๆด้วยนะคะ ที่เขาแบบได้มีการสูญเสียไป ได้มีการก้าวผิดก้าวพลาดไปนะคะ อันนี้คืออนาคตความสัมพันธ์นะ ใต้สำรับรอบนี้เป็นใบนี้นะคะ จากไพ่ที่ออกมาตรงนี้อนาคตความสัมพันธ์น่ะ มีความห่วงใยกันจริงๆล่ะค่ะนะอนาคตความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะได้กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกัน ไม่ว่าคุณจะยังต้องการไปต่อในความสัมพันธ์นี้หรือไม่ก็ตามนะคะ แต่พี่ไพ่ก็บอกว่าจะได้มีการ หันหน้ามาหากันจริงๆค่ะ เพราะนะคะทั้งคุณและเขาน่ะต่างก็เป็น สิ่งที่เข้ามาแล้วเติมเต็มชีวิตของกันและกันจริงๆ เราที่ผ่านมาน่ะคุณก็ผ่านสถานการณ์ความยากลำบาก สร้างอะไรด้วยกันมาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยความสัมพันธ์นี้ในอนาคตอะค่ะจะได้มีการกลับมานะคะทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง จะได้มีการกลับมาทำให้ทุกๆอย่างนั้นมันสามารถที่จะประคับประคองนะคะ แล้วก็เดินคู่กันไปได้อีกครั้งหนึ่งถ้าคุณยังต้องการ แต่บีมั่นใจว่าตัวของคุณเองยังคงต้องการความสัมพันธ์นี้ แล้วที่สำคัญน่ะ ไม่ว่าบีจะเปิดไพ่กี่ครั้งก็ตาม มันไม่มีไพ่ของการซ้อนกันขึ้นมาเลยนะคะ แต่มันจะมีเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินทองที่มันสูญเสียไป แล้วมันทำให้กลายเป็นประเด็น เพราะเหมือนคุณเองก็เตือนเขาหลายครั้งแล้ว แต่เขาอาจจะไม่ได้ฟังคุณในณขณะนั้นน่ะนะคะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ คุณและเขาต่างก็มีความรู้สึกให้กันและกันอย่างลึกซึ้งนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แม้ว่าในวันนั้นนะคะ จะมีการออกห่างจากกันแบบกระทันหันนะคะ จะได้มีการกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะ เขาคนนี้นะคะเป็นหนึ่งในคนที่ใช่ของคุณ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ อย่าให้อารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผลเด็ดขาด ระมัดระวังการเข้าใจกันผิดด้วยนะ สิ่งใดๆก็ตามนะคะ ที่เรารู้สึกว่า มันไม่ได้สำคัญนะคะกับความรัก มันไม่ได้สำคัญกับการดำเนินชีวิตนะคะ พี่นางฟ้าก็ย้ำว่าอยากจะให้ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลังนะ ในเวลานี้นะต่างคนต่างก็คิดถึงกันอยู่นะคะ มาดูวันเกิดวันที่แล้วก็ราศีค่ะ ราศีเมถุนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 3 ราศีกุม หรือคนที่เกิดวันที่ 11 คนที่เกิดวันที่ 25 คนที่เกิดวันที่ 21 นะคะ หรือคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 19 ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี 48 71 55 77 26 85 58 14 13 แล้วก็ 19 นะคะ โอเค ครบเรียบร้อยนะคะ ในคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ